Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบ
โยมขอสมาทานศีลอุโบสถแปดประการ
ก็ดีแล้วนะที่เธอได้มาสมาทานศีลอุโบสถตามที่พระศาสดาตรัสไว้แปดประการ ก็ถ้าเธอจำได้ดีก็ ภันเตก็จะไม่ทบทวน ก็ให้สมาทานให้ดีในแปดประการ ถ้าเธอไม่เข้าใจทำข้อไหนก็เข้ามาหาภันเตแล้วสอบถามว่าข้อความนี้มีความหมายอย่างไร มีนัยยะอย่างไร ต่อไปนี้ภันเตก็จะเรียกเธอว่าอุบาสิกา ตามด้วยชื่อเนาะ เธอก็เรียกตนเองว่าอุบาสิกา อันนี้เป็นการคำเรียกขานที่พระศาสดาให้เรียกตนเอง และก็ในการเรียกกันและกัน ในสมาทานสิกขาบทแปดประการ ก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบตามที่พระศาสดาตรัสไว้ และพระองค์ก็ได้ตรัสไว้นะเมื่อเธอมีการสมาทานศีลดีแล้วเนี่ย ก็ให้เธอ ก็แนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า เธอจงเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เมื่อไม่สำรวมแล้วเนี่ยจะทำให้อกุศลธรรมเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ เมื่อเธอเป็นผู้มีสำรวมอินทรีย์ดีแล้ว ตถาคตก็ย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า เธอจงเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ คือเป็นผู้พิจารณาอาหารโดยแยบคาย ไม่ฉันเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้เพื่อชีวิตเป็นไปเพื่อป้องกันความลำบากเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์โดยกำหนดรู้ว่าเราจะกำจัดเวทนาเก่าคือความหิวเสีย แล้วไม่ทำให้เวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัดให้เกิดขึ้น ความอยู่ผาสุกสำราญจะมีแก่เธอดังนี้ เมื่อเธอเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะดีแล้ว ตถาคตก็ย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า เธอเป็นผู้ประกอบด้วยชาคริยานุธรรมคือการเดินการนั่งตลอดวัน คือยามแรกให้เธอทำจิตให้ปราศจากนิวรณ์ด้วยการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ ยามกลางก็ให้เธอนอนอย่างราชสีห์คือตะแคงข้างขวาเท้าหลนเท้าตั้งสติสัมปชัญญะในการที่จะลุกขึ้น ยามสามให้เธอทำจิตให้ปราศจากนิวรณ์ด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิ เมื่อเธอประกอบด้วยชาคริยธรรมดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า ให้เธอทำจิตให้ปราศจากนิวรณ์เพื่อบรรลุฌานที่ 1 2 3 4 และมีสติในการก้าวไปถอยกลับแลเหลียวคูแขนเหยียดแขนใส่เสื้อผ้าอาบน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะมีสติในการฉันการเคี้ยวการลิ้มการพูดการหยุดการนิ่งเมื่อเธอมีสติดีแล้วตถาคตบอกว่าผู้ที่หวังคำอันประเสริฐจากโยคะคือนิพพานก็อาศัยธรรมเหล่านี้แหละเป็นเครื่องอยู่ก็ขอเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.